ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Nobel Home and Garden นะคะ วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมนะคะมา ให้ปุ๋ยบำรุงบัวนะคะ อันนี้เป็นบัวหลวงนะคะที่ปลูกในกระถางอันนี้ตั้งไว้หน้าบ้านนะคะ ทีนี้เราก็จะมา เติมปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้กับบัว นี่นะคะ เราจะใช้ปุ๋ยนะคะที่เป็นปุ๋ยเม็ดสำเร็จนะคะ ปุ๋ยเม็ดสำเร็จแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะใส่ไป2เม็ดนะคะ ทีนี้วิธีการใส่นะคะ เรามาดูข้างในนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ ถ้าเป็นใบบัวเล็กๆตรงนี้นะคะ เราสามารถตัด หรือว่าแต่งกิ่งใบไหนที่เน่าๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดออกได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้น้ำ เน่านะคะ นี่ ใบลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ เด็ดทิ้งได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเน่า ทีนี้วิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะฝังปุ๋ยเม็ดตัวนี้ลงไปนะคะ เม็ดแรกนะคะ จะใส่ลงไปตรงนี้นะคะ เราก็ กดลงไปนะคะ กดลงไปในดินเลยนะคะ แล้วก็ วางปุ๋ยเม็ดลงไปเลยนะคะ อีกเม็ดนึงก็จะใส่อีกมุมนึงนะคะ ใส่ด้านตรงข้าม ใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ กดลงไปเลยนะคะ กดลงไปเลย กดลงไปในดินเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำนะคะแห้ง น้ำเริ่มแห้งแบบนี้นะคะ ก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ แต่ทุกครั้งที่ เติมน้ำนะคะ ทุกครั้งที่เติมน้ำนะคะ ก็จะผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้ลงไปด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้จะช่วยให้น้ำของเราเนี่ยใสนะคะ แล้วก็เพิ่ม ธาตุอาหารให้กับ บัวของเราได้นะคะ เราก็จะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำ จากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ใช้อุปกรณ์นะคะ หรืออาจจะเทนะคะ ใส่ลงไปในกระถางของเราก็ได้นะคะ เติมแบบนี้ลงไป เติมลงไปได้เลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย พอเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราผสมเมื่อกี้ลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปในกระถางให้ถึงขอบกระถางนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ให้ถึงประมาณเหลือสักประมาณ1นิ้วนะคะ ของขอบกระถางตรงนี้ เราก็ปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งพอน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำใส่ลงไปอีกนะคะ รักษาระดับน้ำในกระถางเอาไว้เรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้เป็น บัวที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เป็นบัวหลวงที่เพาะจากเมล็ด ซึ่งตอนนี้ก็ อายุประมาณ 4 เดือนเกือบ 5 เดือนแล้วนะคะ นี่ ก็จะงามแบบนี้เลย เดี๋ยวถ้าเขาออกดอกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าดอกเป็นยังไง นี่เราก็จะแข็งแรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะให้ปุ๋ยแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ เดือนละ1ครั้ง จากนั้นเวลาเติมน้ำนะคะ ก็จะผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะ อาทิตย์ เว้นอาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าเดือนละครั้งพร้อมๆกับการให้ปุ๋ยก็ได้ ส่วนระดับน้ำในกระถางก็ให้หมั่นเติมเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็อาจจะน้ำแห้งเร็ว นิดนึงนะคะ ถ้าชอบคลิปนะคะของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ ช่อง Nobel Home and Garden ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ